สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีโกศลมาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำกันในกระถาง หก นิ้วนะครับ จะมีสายพันธุ์อะไรกันบ้างฝากลูกค้าทุกท่านคอยรับชมไปด้วยกันนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมก็เริ่มจากกระถางแรกกันเลยครับ ต้นแรกของเราในวันนี้ครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าณพุทธบารมีนะครับ วันนี้นำมาฝากกันหนึ่งต้นนะเป็นไม้ที่กัดสีสวยมากครับผมสีเหลืองทองแบบนี้เลยครับต้นนี้นะครับราคาเพียง สองร้อยแปดสิบ บาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับลูกค้าท่านไหนกำลังตามหานะครับณพุทธบารมีนะครับ วันนี้นำมาฝากกันหนึ่งต้นต้นนี้ต้นสวยมากๆฟอร์มสวยแล้วก็สีสวยมากเลยทีเดียวครับผมสองร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมแผ่นดินทองต้นนี้นะครับสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้เลยนะฮะต้นนี้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะรับไปได้เลยครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับแผ่นดินทองนะครับต้นนี้ก็รับไปได้เลยครับผมสวยมากๆเลยครับต้นนี้นะครับ ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าปลาเงินนะครับผมปลาเงินต้นนี้นะครับสีสันสวยมากๆครับต้นนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมปลาเงินนะครับลูกค้าท่านไหนรับทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าไก่ฟ้าพญาลอนะครับผมต้นใหญ่ต้นสวยแล้วก็ฟอร์มสูงมากๆครับผมนะต้นนี้ไก่ฟ้าพญาลอราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจไก่ฟ้าพญาลอฟอร์มสวยแบบนี้เลยครับผมติดต่อเข้ามาจับจองกันได้เลยนะครับโปรโมชั่นนะครับสิบกระถางขึ้นไปแถมฟรีหนึ่งกระถางครับผมต้นนี้ไก่ฟ้าพญาลอหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าหลักชัยนะครับผมเป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้เลยครับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจหลักชัยนะครับฟอร์มสวยแบบนี้ครับผมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะสีสันสวยมากๆครับผมหลักชัยนะครับ ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ายูโรป้านะครับผมกัดสีสวยแบบนี้เลยครับผมราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับต้นใหญ่มากๆครับลูกค้าสามารถไปลงกระถางถัดไปได้เลยครับผมต้นนี้ยูโรป้าหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมต้นนี้ต้นใหญ่ฟอร์มสวยมากๆเลยครับผม ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่านครพิงค์นะครับผมนครพิงค์ต้นนี้สวยมากๆครับต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับฟอร์มสวยมากแล้วก็กัดสีได้สวยมากครับผมนครพิงค์นะครับผม ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าวิมานเทเวศนะครับผมกัดสีได้สวยแบบนี้เลยครับต้นนี้ต้นใหญ่มากๆนะฮะวิมานเทเวศต้นนี้ราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผมสีสันสวยมากๆนะครับก็สีก็จะประมาณนี้เลยครับรับประกันได้เลยครับผมความสวยของน้องนะครับวิมานเทเวศหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับผม ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบอสตันนะครับผมบอสตันฮะไม้ใบตรีนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจรับบอสตันต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ฟอร์มสวยมากๆนะครับเป็นไม้ใบตรีใบค่อนข้างยาวเลยทีเดียวครับผมต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมบอสตันนะครับ ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่านับอนันต์นะครับผมนับอนันต์ต้นนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมนับอนันต์นะครับลูกค้าท่านไหนรับสายพันธุ์ไหนนะครับชื่นชอบสายพันธุ์ไหนก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับโทรเข้ามาจับจองเข้ามาเอฟกันได้เลยนะครับต้นนี้นับอนันต์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายรุ้งสยามนะครับผมสีสีรุ้งแบบนี้เลยครับผมหลากหลายเฉดสีครับผมสายรุ้งสยามครับต้นนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะต้นนี้ก็จะได้ไปสองกิ่งนะครับผมในหนึ่งกระถางครับผมต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสายรุ้งสยามนะครับ ต้นต่อไปครับผมนะฮะต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ต้นนี้นะครับสีสันสวยแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนชื่นชอบลูกไม้นะฮะต้นนี้นะฮะก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมลูกไม้ต้นนี้ครับสีแดงสวยแบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผมลูกไม้นะครับผม ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าช้างเผือกนะครับผมช้างเผือกต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสีสันสวยแบบนี้เลยครับผมช้างเผือกต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสุทัศนะนะครับผมสุทัศนะต้นนี้ฟอร์มสวยมากๆครับผมยืนต้นได้สวยเลยแล้วก็ฟอร์มสวยนะครับ ตั้งแต่ใบนะครับจด จดก้านนะครับผมนะฮะต้นนี้นะครับสุทัศนะราคาเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสุทัศนะนะลูกค้าท่านไหนรับสุทัศนะต้นนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเพชรพญานาคนะครับผมเพชรพญานาคต้นนี้นะครับสวยมากๆครับต้นนี้เพชรพญานาคต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเพชรพญานาครับไปได้เลยนะครับผมชื่อเพราะมากๆครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรพญานาคนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าบางกอกนิรมิตนะครับผมบางกอกนิรมิตต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสีแดงสวยแบบนี้เลยครับผมบางกอกนิรมิตหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าท่าช้างกลายนะครับผมท่าช้างกลายต้นนี้ก็ฟอร์มใหญ่มากๆครับผมฟอร์มใหญ่ฟอร์มสวยเลยทีเดียวครับต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่าช้างกลายนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าล้ำเลิศนะครับผมล้ำเลิศต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นใหญ่ต้นสูงเลยทีเดียวครับลูกค้าสามารถไปลงกระถางถัดไปได้เลยครับผมต้นนี้ล้ำเลิศหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมนกกระจิบต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะสีสันสวยแบบนี้เลยครับผมนกกระจิบนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่านกกาเหว่าลายนะครับผมกาเหว่าลายต้นนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นนี้ได้ไปสองช่อด้วยกันเลยแบบนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมกาเหว่าลายนะครับ ต้นต่อไปเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพรสวรรค์นะครับผมพรสวรรค์ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมรับไปได้เลยนะฮะลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับพรสวรรค์สีสวยแบบนี้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นถัดไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเจษดานะครับผมเจษดานะครับเป็นไม้ที่สวยมากแล้วก็สีสันงดงามมากๆเลยครับผมสีเหลืองทองแบบนี้เลยครับผมเจษดาต้นนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรับไปได้เลยนะครับ ต้นถัดไปฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าพิมพัทรานะครับผมพิมพัทราต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมจัดส่งฟรีครับพิมพัทราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต้นต่อไปฮะต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสายทานนะครับผมต้นนี้สีค่อนข้างสวยมากๆนะฮะกับสีเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมต้นนี้นะฮะสายทานลูกค้าท่านไหนชื่นชอบไม้นะฮะสายทานกัดสีให้เรียบร้อยครับต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมสายทานนะครับ ต้นต่อไปกันเลยครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโชคเก้าชั้นนะครับผมโชคเก้าชั้นต้นนี้ก็ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมโชคเก้าชั้นนะครับจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผม ต้นถัดไปครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีเมืองคอนนะครับผมเศรษฐีเมืองคอนต้นนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมเศรษฐีเมืองคอนนะครับ ต้นถัดไปฮะต้นนี้นะครับใจแอนนะครับผมใจแอนต้นนี้ฟอร์มใหญ่แล้วก็สีสันสวยมากๆครับผมใจแอนต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับต้นนี้คอมฟอร์มค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใบใหญ่มากๆครับผมใจแอนนะครับ อ่ะครับต้นสุดท้ายของวันนี้นะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่า น้ำตกเอราวัณนะครับผมน้ำตกเอราวัณต้นนี้สวยมากๆครับผมในกระถางหกนิ้วนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจในกระถางหกนิ้วน้ำตกเอราวัณต้นนี้นะครับราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับผมต้นนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจ รับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำต้นไม้ถึงตรงนี้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะถูกใจสายพันธุ์ไหนนะครับหรือว่าต้องการรับชมสายพันธุ์ไหนนะก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ไลน์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ แปด สอง ครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ